ศาสตราจารย์จริงออกโรงฟาดกว่าจะได้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ง่ายๆศาสตราจารย์จริงออกโรงฟาดกว่าจะได้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่ง่ายๆจี้อวตรวจสอบพวกไร้ผลงานประจักษ์แต่แอบอ้างใช้ด้านอาจารย์ออสย้ำมอแคลิฟอร์เนีย เอฟ ซี อี เป็นแค่บริษัทไม่ใช่มหาวิทยาลัยจริงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกสิบเจ็ด ที่สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว กรุงเทพมหานคร รศ.ดร.วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในฐานะเลขาธิการศูนย์ประสานงานบุคลากรในสถาบันอุดมศึกษาพร้อมด้วยศาสตราจารย์ดร.ศิวัฒน์พงษ์เพียจันทร์ผอ.ศูนย์วิจัยและพัฒนากรป้องกันและจัดการภัยพิบัติคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าและทีมงาน ซี เอช เอส ยื่นหนังสือต่อรัฐมนตรีว่าการอวโดยมีนายวันนีนนท์สิริผู้ช่วยปลัดกระทรวงอวเป็นตัวแทนรับเรื่องเพื่อขอให้ตรวจสอบการใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์ซึ่งเป็นตำแหน่งโปรดเกล้าและต้องประกาศในราชกิจจาในราชอาณาจักรไทยถึงจะสามารถใช้คำนำหน้านี้ได้เพื่อดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งกรณีที่เป็นข่าวโด่งดังในสังคมไทยจนเกิดความสับสนในขณะนี้นายวันนีกล่าวว่าทางกระทรวงอวก็จะดำเนินการตามกระบวนการขั้นตอนเรามีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้อยู่กระทรวงก็ขออนุญาตรับเรื่องเอาไว้ก่อนส่วนรายละเอียดจะต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งส่วนจะต้องเชิญสวมาพูดคุยด้วยหรือไม่ก็คงต้องดูรายละเอียดนิดหนึ่งทั้งนี้ในส่วนของการให้ตำแหน่งทางวิชาการถ้าเป็นของประเทศต่างๆจะมีระบบที่แตกต่างกันในส่วนของแวดวงวิชาการของไทยก็จะมีนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยที่ได้รับตำแหน่งทางวิชาการจากต่างประเทศก็มาดำเนินการขอเทียบตำแหน่งในส่วนของกระทรวงอวมีหลักเกณฑ์อยู่แล้วตามทั่วไปเมื่อได้รับการเทียบแล้วก็จะได้รับเงินประจำตำแหน่งซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดทั่วไปส่วนเรื่องการใช้ชื่อตำแหน่งทางวิชาการถ้าได้มาถูกต้องผู้นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชื่อได้แต่ต้องใช้เป็น Professor ของมหาวิทยาลัยนั้นๆเมื่อถามว่าถ้าจบจากจากต่างประเทศสามารถใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์ในประเทศไทยได้หรือไม่นายวันนีกล่าวว่าเรื่องคุณวุฒิกับตำแหน่งทางวิชาการเป็นคนละเรื่องกันต้องแยกเรื่องซึ่งเราจะเร่งดำเนินการตรวจสอบให้เร็วที่สุดหากเป็นตำแหน่งศาสตราจารย์จะต้องมีการนำเสนอเพื่อโปรดเกล้าด้านอาจารย์ออสกล่าวว่าตนยืนยันว่ามหาวิทยาลัยแคลเฟลียน เอฟ ซี อี ไม่ใช่มหาวิทยาลัยเป็นเพียงแค่บริษัทซึ่งค่อนข้างชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นการใช้ตำแหน่งศาสตราจารย์หรือว่าที่รองศาสตราจารย์หากใช้ที่บ้านใช้ที่ทุ่งนาหรือร้านอาหารสามารถใช้ได้แต่เมื่อนำเข้าสู่ระบบราชการโดยเฉพาะในกระบวนการสรรหาผู้ที่จะเข้าไปเป็นหนึ่งในสามเสาหลักของประเทศมีปัญหาแน่นอนและกลุ่มคนที่ไปแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อรับรองในสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมทั้งอ้างอิงสำนักงานกพ.
ว่ารับรองและโชว์เอกสารพร้อมประกาศจะฟ้องคนนั้นคนนี้รวมถึงตนด้วยนั้นก็คงต้องรับตรงนี้ไปเพราะท่านได้นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่สาธารณะทำให้ประชาชนเกิดความสับสนจุดเริ่มต้นการดำเนินการต้องว่ากันไปอาจารย์ออสกล่าวว่าส่วนที่มีการแถลงข่าวและนำเอกสารมาโชว์นั้นเป็นเอกสารเทียบหน่วยงานบริษัทของเขาเต็มๆที่เป็นการประเมินเครดิตต่อของชาวต่างชาติแต่คนถามว่าทำไมมหาวิทยาลัยนี้ถึงไม่โดนปิดเพราะมันไม่ใช่มหาวิทยาลัยแต่เป็นบริษัทดังนั้นจะไปปิดบริษัทไม่ได้แต่เท่าที่ทราบจากข้อมูลที่ผ่านมามีการขอให้ลบชื่อคำว่า University ออกแต่เขาก็ไม่ดำเนินการเพราะฉะนั้นการแถลงในวันศุกร์ที่ผ่านมาเป็นการนำเอกสารจริงของบริษัทประเมินมาโชว์แต่อ้างว่าเป็นวุฒิการศึกษาซึ่งตรงนี้เป็นวุฒิปลอมรวมถึงตำแหน่งศาสตราจารย์ที่ได้มาก็คือการจะใช้ในราชอาณาจักรไทยได้จะต้องได้รับการโปรดเกล้าและประกาศในราชกิจจาก่อนดังนั้นการนำไปใช้ในหน่วยงานราชการก็ต้องมีการรับผิดชอบด้วยจากนี้จะมีประชาชนกลุ่มหนึ่งรวมถึงตนจะแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่แถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยที่ผ่านมาก็มีหลายคนที่ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ทางวิชาการจากต่างประเทศแต่การที่จะนำมาใช้ประเทศไทยนั้นต้องถูกกฎหมายการได้มาโดยถูกต้องและเข้าสู่ระบบราชการตอนนี้ตำแหน่งนี้ถูกใช้ในการประชาสัมพันธ์ตัวเองเพราะท่านอาจจะต้องขึ้นไปเป็นหนึ่งในสามเสาหลักในการออกกฎหมายมาบังคับใช้ถือเป็นเรื่องใหญ่แต่ท่านที่เป็นข่าวเข้ามาในระบบและใช้คำว่าศาสตราจารย์ทำให้ประชาชนคนไทยเชื่อว่าได้รับการโปรดเกล้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาและได้รับการรับรองจากสำนักงานปลัดกระทรวงอวตนจึงต้องมาที่นี่เพื่อทวงถามความชัดเจนอาจารย์ออสกล่าวว่าตอนนี้ยืนยันว่ามหาวิทยาลัยคลาเฟลียน เอฟ ซี อี ไม่มีในระบบมหาวิทยาลัยหากไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทนี้จะขึ้นชื่อว่ามีรัฐมนตรีของเราเป็นศิษย์เก่าแล้วบอกว่ารัฐสภาไทยรับรองสอดคล้องกับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีการโชว์เอกสารใบหนึ่งจากทนายที่บอกว่ารัฐสภารับรองแต่ไม่ใช่กระทรวงอวรับรองดังนั้นเป็นการนำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จแบบนี้ศาสตราจารย์ตัวจริงยังงงว่าใช้แบบนี้ได้เหรอมีการใช้เอกสารสำคัญและยศตำแหน่งสำคัญกับเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรอให้แต่ละหน่วยงานออกมาซึ่งกระทรวงอวก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ตนจึงมาที่นี่ก่อนส่วนการดำเนินคดีต่างๆก็ว่ากันไปด้านศ.ดร.ศิวัฒน์กล่าวถึงการได้มาซึ่งตำแหน่งศาสตราจารย์ว่าตำแหน่งศาสตราจารย์ตามความเข้าใจในระบบของคนไทยคนที่เป็นศาสตราจารย์ได้ควรเป็นอาจารย์ก่อนและมีลำดับพัฒนาการจากอาจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เป็นรองศาสตราจารย์และเป็นศาสตราจารย์สูงสุดคือศาสตราจารย์ระดับที่สิบเอ็ดซึ่งจะมีขั้นของลำดับพัฒนาการทั้งโลกก็ใช้ระบบนี้ไม่ใช่กระโดดจากอาจารย์ธรรมดาเป็นศาสตราจารย์เลยโดยไม่มีผลงานเชิงประจักษ์นอกจากจะจะได้รางวัลระดับโนเบล ดังนั้นศาสตราจารย์ที่เขาได้จากต่างประเทศจริงๆก็มีแต่ต้องเก่งจริงๆแต่เมื่อมาใช้ในบริบทของไทยพอเข้าสู่ระบบราชการไทยปั๊บยังไงก็จะต้องมีการเข้ามาประเมินอีกรอบแล้วจะต้องเข้าสู่กระบวนการอีกรอบเพื่อโปรดเกล้าในราชกิจจานุเบกษาเมื่อเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้สังคมเกิดความสับสนและศาสตราจารย์หลายคนก็ได้รับความเดือดร้อนรวมถึงตนด้วยก็เลยอยากขอความกรุณาให้ทางกระทรวงอวซึ่งเป็นเจ้ากระทรวงรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงให้ความชัดเจนกับสังคม อย่างไรก็ตามส่วนตัวใช้ระยะเวลาจากการเป็นอาจารย์มาถึงระดับศาสตราจารย์นั้นเจ็ดปีแต่ก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเพราะตนไม่ได้ทำอย่างอื่นทำแต่งานแล้วก็งานวิจัยซึ่งระยะเวลาเจ็ดปีถือว่าเร็วแล้วเพราะส่วนใหญ่ใช้เวลาสิบห้าปีทั้งนี้เรื่องนี้ถือว่าบั่นทอนคนที่ได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์มากอยากวอนให้ทางกระทรวงอวแสดงความชัดเจนในเรื่องนี้